สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Daily Physics หนึ่งวัน หนึ่งโจทย์ปัญหา ที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิชาฟิสิกส์ไปด้วยกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ โจทย์ในข้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ วงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ที่มีตัวต้านทานสองตัวก็คือ อาร์ หนึ่ง เนี่ยขนาด ยี่สิบสี่ โอห์มนะครับแล้วก็ อาร์ สอง ขนาด สิบสอง โอห์ม ต่อกันแบบขนานนะครับโดยที่ อาร์ หนึ่ง ตัวบนนี้ก็มีค่า ยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วก็ ตัว อาร์ สอง ข้างล่างนี้มีค่าเท่ากับ สิบสอง โอห์ม อ่าโอเคเมื่อต่อกันขนานแล้วเนี่ยกับ ตัวแหล่งจ่ายไฟ อ่าสิบสอง โวลต์นะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ที่มีความต้านทานภายใน สอง โอห์มดังรูปเนี่ย อ่าก็คือตัว R เล็กนะเราจะหาว่าความต้านทานรวมวงจรนี้จะมีค่าเท่าไหร่ อ่าในวงจรที่มีแหล่งจ่ายไฟที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีความต้านทานของโหลดภายนอกนะครับซึ่งต่อกันขนาน แล้วก็ความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับในที่นี้เนี่ย ความต้านทานภายนอกก็คือตัว อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ยที่ขนานกันดังนั้น R รวม ก็จะเกิดจาก อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ยขนานกัน เป็นค่าหนึ่ง แล้วก็ไปรวมกับค่า R ภายในก็คือ R เล็กซึ่งมีค่าเท่ากับสองโอห์มดังนั้นในส่วนแรกเนี่ยเราจะหา อาร์ หนึ่ง ขนานกับ อาร์ สอง ก่อนนะเป็น ความต้านทานภายนอกของวงจร อ่าโอเค นี้ อาร์ หนึ่ง ขนานกับ อาร์ สอง เนี่ย ตามสูตรก็คือหนึ่งส่วน R รวมก็จะมีค่าเท่ากับ อ่าหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง แล้วก็ ทำการหารวมมาแล้วก็ไปบวกกับค่าของ R ภายใน โอเคทีนี้ตัว อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง เนี่ยก็คือ เศษหนึ่งส่วน ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสิบสอง เมื่อบวกกันแล้วตรงครนก็คือยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ทำการได้เศษส่วนข้างบนก็จะเป็น สอง สามส่วนยี่สิบสี่ โอเค แล้วก็ตัดก็จะเป็นหนึ่งส่วนแปดนะครับ อ่านี่คือหนึ่งส่วน R ดังนั้น R ก็เลยมีค่าเท่ากับแปด โอเคทีนี้บวกกับ R ภายในเท่ากับสองเนี่ยก็จะกลายเป็น R รวมของวงจรก็คือ แปด บวกกับสองนะครับ R รวมก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบโอห์ม อ่าโอเค R รวมก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ขนานกัน แล้วก็บวกกับค่าต้านทานภายในนะครับก็คือแปดบวกสอง จะได้เท่ากับ สิบโอห์ม โอเคก็คือคำตอบในข้อนี้นะครับเท่ากับ สิบโอห์มนั่นเอง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโจทย์ในวันนี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นก็ติดตามได้ในวันต่อไปครับ